กลต.สหรัฐมีการ drop investigation นะครับหยุดเรื่องของการ investigate BUSD stablecoin ไว้แล้วนะก็คือหยุดการสืบสวนสอบสวนนะฮะไอตัว BUSD ต่อไปนะ probe in Paxos นะฮะ ย้อนความไปนิดนึงนะครับ Paxos เนี่ยเป็นคนทำ stablecoin ให้กับ Binance ที่ชื่อ BUSD นะแล้วก็ BUSD เนี่ยเติบโตโด่งดังมาโดยตลอดนะเพราะ Binance เป็นคนปลุกปั้นนะฮะแล้วก็ Paxos เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทำผลงานได้ดีนะไม่มีอาการเรื่องของการหลุด peg แล้วก็ประคับประคองมาได้เป็นอย่างดี จนกระทั่งมาแตกตอนที่ DOJ นะครับแล้วก็กระทรวงยุติธรรมนะหรือว่ากลต.สหรัฐเนี่ยมารุมกันฟ้อง Paxos กันแบบยาวๆเลยพอฟ้อง Paxos แบบนี้เนี่ย Paxos ก็ไปต่อไม่ได้ BUSD ก็ต้องยุบแล้วก็จากหายไปนะครับแต่หลังจากที่มีการเคลียร์อะไรกันเรียบร้อยแล้วนะฮะของ Binance เนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มโอเคขึ้นแล้วภาพเริ่มชัดแล้วซิซี่ก็ยอมติดคุกแล้วโน่นนี่นั่นก็มีการสั่งค่าปรับอะไรกันเรียบร้อยเนี่ยกลต.สหรัฐมาถอนเฉยเลยนะถอนเรื่องการสืบสวนไม่เอาละไม่สนใจละไม่เอาความเรื่องนี้ละเรื่องของไอ้ตัว BUSD นะฮะผมพยายามอ่านต่อนะมันมีหลายสื่อที่รายงานอยู่พอสมควรนะว่าตกลงเนี่ยการถอนแบบนี้เนี่ยมันจะบ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับก็คือไม่อยากจะสืบสาวเอาเรื่องเอาความนะ Paxos แล้วนะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า Binance นั่นแหละเรียบร้อยแล้วเข้าสู่กระบวนการไปเรียบร้อยแล้วฟ้อง Paxos ไปก็ไม่ได้มีประโยชน์นะครับจริงๆ Paxos ไม่ใช่เป้าหมายหลักของทางกลต.อยู่แล้วนะฮะแค่ต้องการจะฟ้อง Binance เพราะ Paxos ดันไปทำให้ Binance ไงนะฮะในนี้เนี่ยมีการวิเคราะห์นะฮะว่านะ SEC sue Binance นะครับ and the compliance said BUSD was security นะนี่คือสิ่งที่กลต.สหรัฐเนี่ยฟ้อง Binance ว่าเนี่ย BUSD เนี่ยเป็นหลักทรัพย์แต่ว่าผมไปดูในประกาศเนี่ยฉบับที่กลต.สหรัฐประกาศมาเนี่ยนะนี่คือสิ่งจดหมายนะจดหมายเนี่ยมีการส่งไปหา Paxos ตั้งแต่วันที่9นะดูก็รู้ว่าลงวันที่9นะวันนี้วันที่12ละเขาเพิ่งจะมาประกาศข่าวให้พวกเราฟังนะครับ Paxos ก็ได้รับจดหมายฉบับนี้นะครับนะถ้าเราอ่านตัวใจความเนี่ยก็เป็นเพียงแค่การบอกว่าจะไม่สืบสาวไอ้พวกหรือ investigate ต่อแล้วในประเด็นของ Paxos นะฮะมันยังไม่ได้มีคำที่ declare ชัดเจนในจดหมายเนี่ยเพราะงั้นเนี่ย BUSD ก็ถือว่าไม่เป็น security นะฮะตอนนี้มันเป็นที่ถกเถียงผมดูอยู่หลายสื่ออยู่เหมือนกันนะบางสื่อก็บอกว่าอย่างนี้ก็เหมาสรุปไปได้เลยว่า BUSD เนี่ยไม่ใช่ security เป็นแบบ commodity อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจหรือว่ามันอาจจะตีความได้นะฮะว่าก็แค่ไม่สืบสวนสอบสวนแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ใช่ security นะเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจถ้าจะดูอย่าง Watch Guru เนี่ยเขาก็จะมีการให้ข่าวเลยนะบอกว่า declare นะมันคือการประกาศว่า BUSD เนี่ย is not security นะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูในจดหมายที่กลต.สหรัฐเขียนมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีคำนั้นนะว่า BUSD ไม่ใช่ security แต่มันเป็นแค่การ imply หรือการตีความเฉยๆว่าอ้าวก็คุณฟ้อง Paxos ทำ BUSD ว่าเป็นหลักทรัพย์แล้ววันนี้คุณเลิกสืบสวนสอบสวนเขาอ่ะงั้นก็หมายว่ามันไม่ใช่หลักทรัพย์ใช่ไหมนะนี่คือการตั้งคำถามนะสามารถ imply แบบนั้นได้ไหมเนี่ยเห็นไหม CFTC เนี่ยก็มี chairman นะก็มีการ recently มีการออกมาบอกว่า 70-80% ของ all cryptocurrency are not security นี่นะฮะฝั่งของทาง CFTC ก็มาเคลมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ Gary Gensler บอก most นะทุกๆอันเนี่ย most นี่คือส่วนใหญ่ของ cryptocurrency เนี่ยเป็น security แต่ว่าทาง CFTC เนี่ยซึ่งเป็นแหมฝั่งตรงข้ามกันนะก็บอกว่าไม่ใช่นะจริงๆแล้ว 70-80% ของ cryptocurrency เนี่ยไม่ใช่ security ต่างหากนะฮะแต่ว่าผมวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันภาพรวมเนี่ยกลต.สหรัฐช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเพลี่ยงพล้ำหลายสมรภูมินะฮะโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการไปฟ้องชาวบ้านเข้าไปเยอะๆแล้วมันไม่สำเร็จสักอย่างเลยเนี่ยแล้วก็โดนเขาฟ้องกลับด้วยแล้วศาลตัดสินออกมาแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยนะฮะนี่ก็เป็นประธานกลต.คนประวัติศาสตร์เลยนะแกรี่เกนเซอร์เนี่ยที่เข้ามาแล้วฟ้องแล้วแพ้เยอะที่สุดนะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยกำลังจะหมดวาระแล้วหรือเปล่าเพราะถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยแกก็อาจจะไม่ได้อยู่ต่อนะฮะนี่คือสิ่งที่ทางแกรี่เกนเซอร์เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังตัวกันนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ